สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวการขึ้นเครื่องบินการบินไทยครั้งแรกของพวกเรากันค่ะ อันนี้เรามาที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ เรากำลังจะเดินทางไปที่โตเกียวค่ะ สนามบินนาริตะค่ะ มาถึงสุวรรณภูมิแล้วเราก็จะมา self-service ด้วยตัวเองนะคะ โดยการเช็คอินแล้วก็ drop กระเป๋าด้วยตัวเองค่ะ อันนี้ก็จะมีเครื่องที่สนามบินสุวรรณภูมิให้เราบริการนะคะ จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอยู่ค่ะ ซึ่งวิธีการเช็คอินหรือว่า drop กระเป๋าด้วยตัวเองเนี่ย เราก็จะมีทำคลิปไว้แยกไว้กับอีกคลิปหนึ่งนะคะ ซึ่งไปไปตามดูได้นะคะอีกคลิปหนึ่งซึ่งอันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆค่ะ เขาก็จะทำให้เราดูแบบช่วยบริการเรานะคะ ซึ่งมันก็ไม่ยากเลย ก็ถามแค่ว่าอ่ะเราเช็คอินมาแล้ว อันนี้เราเช็คอินมาจากออนไลน์แล้วอะค่ะ เราก็จะได้ คิว อาร์ code มายิงที่ตู้นี้ได้เลยนะคะ ก็จะออกเป็นใบ drop กระเป๋ามาให้นะคะ นี่ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอยู่ หากใครยังไม่ได้เช็คอินออนไลน์มาก็มาเช็คอินที่เครื่องนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งเครื่องบริการตัวเองอ่าเครื่องเช็คอิน self-service เนี่ยค่ะ สามารถมาทำก่อนที่จะบินได้ หก ชั่วโมงนะคะ หรือว่าบางคนไม่สะดวกก็จะรอเคาน์เตอร์ ก็สามารถรอเคาน์เตอร์เปิดบริการได้ แต่ว่าอาจจะช้ากว่าเครื่องนี้นิดนึง อาจจะประมาณ สาม ชั่วโมงก่อนบินนะคะ ก็มาทำที่เคาน์เตอร์ได้เลย มีพนักงานบริการอยู่นะคะอ่าอันนี้เราก็จะมาลอง drop กระเป๋า ซึ่งจริงๆเราทำคลิปแยกไว้แล้วนะคะ สามารถไปดูได้ค่ะ ไม่ยากเลย ก็จะมีจริงๆจะมีเจ้าหน้าที่บริการดูแลให้เราอยู่แล้วนะคะ ที่สนามบินสุวรรณภูมิ เจ้าหน้าที่น่ารักแล้วก็ใจดีมากๆค่ะทำตามขั้นตอนเขาอะค่ะ ในนี้ก็จะแจ้งวิธีบอกอยู่ว่าเอาบาร์โค้ดมายิงที่เครื่องนะคะ พร้อมกับกระเป๋ายิงที่ boarding pass แล้วก็เดี๋ยวมายิงที่กระเป๋านะคะ ก็ตอบคำถามหน้าจอไปว่ากระเป๋านี้มีสิ่งแปลกปลอมอะไรไหมอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ไปวางได้เลยเขาก็จะถามเรื่องของเหลววัตถุไวไฟอะไรพวกนี้ค่ะ ก็เป็นคำถามแบบที่เราควรจะต้องรู้อยู่แล้วว่าเราไม่ควรจะเอาอะไรเข้าไปในกระเป๋าบ้าง หรือว่าใส่ได้บ้างไม่ได้บ้าง เราก็ต้องอมีข้อมูลนะคะ เช่นพวก power bank เนี้ยเราก็ต้องเอาขึ้นเครื่องนะคะ มีวัตถุไวไฟอะไรหรือเปล่าเนี่ยค่ะอพอทำเสร็จอะค่ะ ก็จะมีใบเล็กๆ อันนี้ออกมาเพื่อไว้ติดตามกระเป๋านะคะ เผื่อกระเป๋าสูญหายค่ะ นี่เราก็ drop กระเป๋าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเตรียมเข้าไปด้านในนะคะ เพื่อไปหาอะไรกินหรือว่าไปช้อปปิ้ง เพราะว่าเรามาก่อนเวลาค่อนข้างนานเหมือนกันค่ะ อันนี้เราก็จะเดินไปตามหาทางเข้าสนามบินด้านในกันนะคะ ซึ่งจริงๆก็จะมีป้ายบอกทางอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศที่เราถ่ายมา เดี๋ยวนี้คึกคักแล้วนะคะ ค่อนข้างแบบคนก็ค่อนข้างเยอะเลย สามารถเดินทางออกนอกประเทศได้แล้วก็คนก็เดินทางท่องเที่ยวกันค่ะ อันนี้เราก็กำลังจะไปที่สนามบินนาริตะประเทศญี่ปุ่นไปดูซากุระกันค่ะ นี่ก็จะมีป้ายบอกทางอยู่ผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปตามจุดที่เขาแจ้งไว้ สังเกตจากยักษ์ตัวใหญ่ๆสองตัวนี้ <laughs> ก็เดินไปเลย ตรงนี้อาจจะไม่ได้ค่อยได้ถ่ายแล้วนะคะ เพราะจะมีเจ้าหน้าที่ตมเนี่ยเขาคอยเช็คระบบ แล้วก็ด้านในก็จะไม่ให้ถ่ายแล้ว นี่แล้วก็ทำเสร็จสิ้นด้านในค่ะ ก็เช็คกระเป๋าตรวจอะไรของเราไปให้เรียบร้อยนะคะ เราก็ออกมาด้านนอกแล้วค่ะ อันนี้คือเข้ามาข้างในสนามบินแล้วนะคะ เตรียมเลย นี่พอถึงเวลาเราก็ไปตามเกตเลยค่ะ เกต อ่า เกตบินที่เราเตรียมบินน่ะนะคะ ก็จะมีบอกอยู่ใน boarding pass นะคะ หรือไม่ก็จะเป็นจอ เป็นจอภาพแสดงเที่ยวบินต่างๆอะค่ะ อันนี้ก็หาดูได้ตามประกาศด้านในนะคะ อันนี้เราก็มาถึงเกตแล้วเขาก็เปิดให้เราเข้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปรอด้านล่างกันค่ะ นี่ก็จะเป็นภายในเกตที่เขาให้เรานั่งรอได้นะคะ ด้านในก็มีห้องน้ำเงี้ยค่ะ แล้วก็มีที่ชาร์จแบตมือถือให้ด้วยนะคะ จะมีเป็นจุดๆไปนะคะ นี่ก็จะเป็นเก้าอี้โล่งๆแบบนี้ อันนี้เรามาเร็วค่ะ เราเข้ามาก่อน นี่พอถึงเวลาเขาก็จะเรียกเราขึ้นเครื่องค่ะ ตามเวลา boarding นะคะ นี่ก็ไปตามทางได้เลยค่ะ เข้าไปด้านใน ก็ตามเข้าไปค่ะ เราก็เพิ่งเคยขึ้นการบินไทยครั้งแรกค่ะ นี่ด้านในก็ถึงที่นั่งเราแล้ว นี่ด้านหน้าก็จะมีจอทีวีค่ะ จอทีวีเล็กๆ เอาไว้ให้เราดูหนังฟังเพลง หรือว่าติดตามการบินของเรานะคะ ว่าบินไปถึงตรงไหนแล้ว เนี่ยค่ะ เราก็จะมาดู ก็จะมีรี รีโมทไว้ปรับ อ่า นั่นนี่โน่นนะคะ แล้วก็กระดาน เอาไว้ทานข้าววางของค่ะ
ที่จริงมีรูให้เสียบ ยู เอส บี ด้านข้างด้วยนะคะ
นี่ก็กระดาษแสดงเรื่องของความปลอดภัยบนเครื่องบินทำอะไรได้บ้าง ทำอะไรไม่ได้บ้างนะคะ นี่ก็จะเป็นค่อนข้างยับเยินนิดนึง สิ่งที่เขาให้มาก็จะมีหูฟังค่ะ เอาไว้ดูหนังฟังเพลง แล้วก็หมอนผ้าห่ม อ่า อันนี้ก็ตามคอนเซปต์เหมือนสายการบินอื่นนะคะ เวลาเราบินกลางคืนเขาก็จะมีให้อยู่แล้ว นี่ก็อันนี้ก็เป็นอาหารบนเครื่องบินค่ะ ซึ่งจริงๆตอนขึ้นไปเราเป็นไฟล์กลางคืนเนาะไปถึงเช้า อันนี้ก็จะเสิร์ฟตอนก่อนที่จะถึงปลายทางอะนะคะ เพราะว่าตอนขึ้นไปเนี่ยเขาแจกแซนด์วิชเราแล้ว เราไม่ได้ถ่ายไว้ อันนี้ก่อนถึงสนามบินนาริตะประมาณสองชั่วโมงนะคะ เขาก็จะให้เราทานข้าวก่อน ที่ได้มาก็จะเป็นข้าวผัดกุ้งนะคะ ก็โยเกิร์ต ขนมปัง สลัดผลไม้ประมาณนี้ค่ะ ซึ่งข้างบนเขาก็จะถามเราแล้วค่ะ เขาจะมีอาหารให้เราเลือกสองอย่าง แล้วแต่ว่าเราอยากได้อะไร เหมือนครั้งนี้น่าจะเป็นให้เราเลือกออมเล็ตกับข้าวผัดกุ้ง เราก็เลือกข้าวผัดกุ้งค่ะ เราชอบกินข้าว มีน้ำให้หนึ่งขวด แน่ ก็ประมาณนี้นะคะ สองคนสั่งเหมือนกันเลย นี่ แล้วก็เป็นภาพบรรยากาศการบิน เพราะว่าตอนที่เขาให้เราทานข้าวค่ะ มันก็ใกล้สว่างแล้วแหละ นี่ก็เป็นสายการบินเราก็จะถึงโตเกียวแล้ว ใกล้แล้ว อยู่ในพื้นที่ญี่ปุ่นแล้ว ใกล้จะถึงแล้ว เขาก็จะบอกหน้าจอว่าบินความเร็วเท่าไหร่ สูงจากพื้นเท่าไหร่ นี่ค่ะ เรานั่งฝั่งซ้ายนะคะ ก็จะได้มีโอกาสได้เห็นฟูจิก่อนเพื่อนค่ะ ก่อนที่จะลงไปที่ญี่ปุ่นนะคะ เห็นตั้งแต่บนฟ้าเลยค่ะ นี่ไกลๆนะคะ โอเค ใกล้จะถึงแล้ว นี่ค่ะ เราก็มาถึงแล้ว แล้วก็กำลังเดินเข้ามาในตม.ญี่ปุ่นนะคะ อากาศก็เย็นๆเลยค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราไปก็คือประมาณเดือนมีนานะคะ ซากุระกำลังบาน อากาศก็สิบกว่าองศาค่ะ ชิลๆสบายๆ หลังจากนี้เราอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูแล้วนะคะ ก็ทำตามขั้นตอนเลยค่ะ ใครลง Visit Japan มาก็อาจจะรวดเร็วนิดนึง แต่ว่ายังไงก็ต้องรอตม.ที่เป็นเจ้าหน้าที่ด้านในอยู่ดีนะคะ แต่อาจจะเร็วมากขึ้นนะคะ นี่เสร็จแล้วเราออกมาด้านนอกแล้วค่ะ ก็ใช้เวลาประมาณนึงนะคะ เพราะว่าคนค่อนข้างเยอะเนาะ ต่อแถวนานนิดนึง นี่ก็จะเป็นบรรยากาศด้านนอก พอออกมาค่ะ เราก็จะเจอนี่เลยค่ะ ทางไปรถไฟค่ะ เข้าเมืองนะคะ นี่แล้วก็ลงไปด้านล่างนี้เลยค่ะ นี่ต่อไปเราก็จะมารีวิวการนั่งเครื่องบินกลับจากนาริตะไปสุวรรณภูมิค่ะ โดยสายการบินการบินไทยเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็เป็นจอแสดงภาพอะค่ะ ว่าเรามาดูว่าไฟเราเนี่ยกลับกี่โมงอยู่ล็อกไหนโรไหนนะคะ นี่เราก็จะไปเลยค่ะ อันนี้ที่สนามบินนาริตะเนี่ย เราการบินไทยหนูอยู่โร F นะคะ เราก็เดินไปเลยค่ะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศนะคะ คนค่อนข้างเยอะเลยค่ะ เพราะว่า อ่า ที่เนี่ยก็ต้องรอเคาน์เตอร์เปิดนะคะ ถึงแม้จะมีตู้บริการเหมือนสนามบินสุวรรณภูมินะคะ คือ self-service น่ะ แต่ยังไงการ drop กระเป๋าก็ต้องรอเจ้าหน้าที่มาให้บริการที่เคาน์เตอร์ก่อนค่ะ ไม่สามารถไป drop ที่ตัวเองได้เหมือนสนามบินสุวรรณภูมินะคะ คนก็เลยค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ต่อคิวนานเลย นี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศตอนเครื่องบินขึ้นแล้วนะคะ พอดีถ่ายข้างในไม่ทันค่ะ เพราะว่ารีบมาก นี่ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ นี่ก็เป็นท้องฟ้าที่ญี่ปุ่นค่ะ ก็มีเมฆค่อนข้างมากเนาะวันนี้ บ้านเขาก็สวยงามค่ะ สะอาดสะอ้าน น่าไปเที่ยวมากๆเลยค่ะ นี่ต่อไปก็จะเป็นอาหารบนเครื่องบินนะคะ อันนี้ขากลับค่ะ เราก็จะได้รับประทานเลยตั้งแต่ตอนขึ้นเครื่องนะคะ ไม่ได้รอเครื่องลงเหมือนขามาเนาะ อันนี้ก็มีให้เลือกสองอย่างเหมือนกันค่ะ อันนี้คุณสามีเขาเลือกเป็นไก่ซอสเปรี้ยวหวานนะคะ ก็ประมาณนี้ก็จะมีสลัดมีขนมมีน้ำ แล้วก็ขนมปังเหมือนเดิมค่ะ นี่ก็จะประมาณนี้ ส่วนของเราก็เลือกเป็นข้าวแกงเผ็ดหมูค่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ ข้าวแกงเผ็ดหมูก็มาแบบร้อนๆเลยค่ะ เขาอุ่นร้อนมาให้เราพร้อมทานแบบอร่อยอร่อยเลย นี่ อันนี้รสชาติดีมากค่ะ แบบคือถึงกะทิถึงพริกแกง แล้วก็แต่เครื่องอื่นๆก็คือเหมือนกันเนาะ ก็มีขนมปัง มีสลัด มีเนยอะไรเหมือนเหมือนกันเลยค่ะ อย่างอื่นเพียงแต่อาหารเนี่ยเขาให้เราเลือกได้สองอย่าง ขอไปทานก่อนนะคะ เอาภาพบรรยากาศมาให้ดูแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ